มันยิงเราไม่แรงนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองเดินไปใกล้ๆมันนะครับ ถ้าเกิดมันวิ่งหนีก็แสดงว่ามันไม่ติดดำนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ติดดำแล้วมันก็ไม่โดนแบนด้วยนะครับ
We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein.
นี่นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะลองไปเล่นให้ดูเลยนะครับ ว่ามันติดดำหรือว่าโดนแบนหรือเปล่านะครับ เออสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดมันติดดำหรือว่าโดนแบนนะครับ บอทมันจะยิงเราแรงนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ บอทมันยิงเราไม่แรงนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองเดินไปใกล้ๆมันนะครับ ถ้าเกิดมันวิ่งหนีก็แสดงว่ามันไม่ติดดำนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ติดดำแล้วมันก็ไม่โดนแบนด้วยนะครับ ดูนะครับ บอทมันวิ่งหนีเรานะครับ เป็นไงครับ โอ้โห แม่งโปรนี้โคตรเกรียนเลยครับ ทุกคน ดูดิ นี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองรีวิว เดี๋ยวพี่จะลองเล่นให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปลองยิงหัวให้ดูนะครับ โปรนี้มันยิงหัวนะครับ โอกาสยิงหัวติดยิงหัวนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โปรเนี้ย ไม่รู้ว่ามันโปรหรือเปล่านะครับ ทุกคน เออเนี่ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันโปรหรือเปล่า แต่มันไม่โดนแบนนะครับ อันเนี้ย นี่นะครับ ส่วนแสงที่น้องๆเห็นนี่ก็จะเป็นพวกยาพวกกล่อง airdrop แล้วก็พวก ice wall นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เออเนี่ยดูดิ ไอ้สีเขียวข้างหน้าที่น้องๆเห็นนั่นมันคือพวกกล่องยานะครับ เป็นพวกกล่องยาอะไรแบบนี้นะครับ สีเขียวนะครับ ส่วนสีเหลืองก็จะคือพวก airdrop พวก เหรียญอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนสีน้ำเงินนั่นนะครับ มันก็จะคือพวก ice wall นะครับ โอ้โห แสงอย่างกับงานวัดเลยนะครับ ทุกคนก็ดูเอาก็แล้วกันครับ โอ้โหโคตรโกงนะครับ โปรเนี่ย บอกเลยนะครับ มันไม่โดนแบนด้วยนะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่จะลองไปยิงคนให้ดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ดูจังหวะพี่ยิงนะครับ นี่นะครับ พี่ยิงตัวนะครับ แต่มันขึ้นโดนหัวเฉยเลยนะครับ พี่ก็ไม่รู้นะเหมือนกันนะครับ เพราะมันเป็นที่อะไรนะครับ อาจจะเป็นที่โปรนี้ก็ได้นะครับ ลากขึ้นหน่อยเดียวก็พอแล้วนะครับ ทุกคน ไม่ต้องลากเยอะนะครับ เดี๋ยวพี่จะมารีวิวใช้ให้ดูนะครับ เพราะว่าโอกาสติดหัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โปรเนี่ย ดูนะครับทุกคน โปรนี้มันยังมองทะลุอีกนะครับ เออเนี่ยดูเห็นปะ เห็นชื่อปะเขียวๆน่ะ เออแม่งโคตรโกงอ่ะ โคตรเกรียนนะดูดิ มองทะลุด้วย นี่นะครับ ปึ้ง เป็นไงครับ หัวแตก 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 เป็นไงครับ เดี๋ยวพี่จะลองไปเล่นสี่สี่ให้น้องๆดูนะครับ ดูนี่นะครับ โอ้โห เป็นไงครับ พี่ยิงอัดตัวนะครับ แต่มันขึ้นโดนหัวเฉยเลยนะครับ พี่ขอแนะนำนะครับ โปรนี้นะครับ ให้น้องๆนะครับ ลากขึ้นหน่อยเดียวก็พอแล้วนะครับ กระตุกอ่ะเออเนี่ยเห็นปะ
Triple kill.
มันยิงตัวนะครับ แต่มันขึ้นหัวเฉยเลยเนี่ย เพราะว่าพี่บอกแล้วนะครับ โอกาสติดหัวมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคครับทุกคนเราก็ตัดมาตอนจบเลยก็แล้วกันนะครับ เป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับ เออนะอุ้ยกระตุกมีกระตุกหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวพี่จะลองไปเล่นให้ดูเลยนะครับ ว่าพี่จะยิงได้กี่หัวนะครับ ดูนะครับตานี้ ปึ้งปึ้ง โอ้โห เป็นไง ยิงตัวแต่โดนหัวเฉย
First blood.
งงใจเย็ดเค what the fucker